สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด อุ๊งอิ๊ง แพทองธารโพสต์ซึ้ง การมีพี่น้องคือของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตจากพ่อแม่ หลังจากเข้าวิวาห์ผ่านการเป็นเจ้าสาวไปหมาดๆ อุ๊งอิ๊ง แพทองธาร ชินวัตร บุตรสาวนายทักษิณ ชินวัตร และหนุ่มนักบินปอ ปิฎกสุขสวัสดิ์ ก็ได้เผยความรู้สึกหลังการแต่งงาน ว่าตัวเองนั้นกลัวการมีลูกมาก แต่ด้วยอะไรหลายๆอย่าง ทำให้เธอยอมก้าวข้ามความกลัวนั้นล่าสุดเธอได้โพสต์ภาพสามพี่น้อง ซึ่งมีอุ๊งอิ๊ง โอ๊ค และพี่สาวคนโตเอม พร้อมด้วยข้อความสุดซึ้งว่า The greatest gift our parents ever gave us was each other ถ้าไม่มีพี่ๆทั้งสอง ยังนึกไม่ออกเลยว่าจะผ่านเรื่องต่างๆในชีวิตมาคนเดียวได้ยังไง ทั้งยังบอกอีกว่า ถึงตัวเองจะกลัวการมีลูก กลัวการผ่าตัด กลัวเลี้ยงไม่ดี ยังไงก็จะต้องมีมากกว่าหนึ่งคน เพราะการมีพี่น้องคือของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตจากพ่อแม่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ